และนี่ก็คือพิธีเปิด Smart Eye Hospital โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพอย่างเป็นทางการค่ะ
ให้ความสำคัญนะครับ ความเสื่อมเราอายุมากขึ้น ทุกคนต้องอายุมากขึ้นทุกวัน อายุเรามากขึ้น อายุเรายืนขึ้น ไม่ใช่ว่าสายตาเราจะดีไปกับอายุเรา ยิ่งเรามีอายุยืนเท่าไหร่ความเสื่อมยิ่งมาเยือนมากขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าความเสื่อมนั้นมันสามารถป้องกันได้ ถ้าความเสื่อมนั้นมันสามารถรักษาได้ วันนี้เราจะกลับมาดูแลตัวเองไหมนะครับ พฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เด็กรุ่นใหม่ ทุกวันนี้เลี้ยงลูกกันด้วยมือถือเลี้ยงลูกกันด้วย iPad นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมปัญหาทางด้านสายตาปัญหาทางด้านการมองเห็นมันถึงมากขึ้นเรื่อยๆ พันธุกรรมนะครับ เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรม ข่าวดีก็คือว่าอีกไม่นานนะครับเมื่อกี้ผมได้คุยกับเพื่อนนะครับที่อยู่ในวงการ เราเริ่มตรวจยีน เรารู้ใช่ไหมครับว่าโรคหลายๆโรคมันรักษาไม่ทัน เช่นต้อหินถ้าเป็นเยอะแล้วรักษาไม่ได้ จอประสาทตาเสื่อมถ้าเป็นแล้วรักษาไม่ได้ มันเอากลับคืนไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้รู้ก่อนว่าอีกสิบปี อีกสิบปี สมมุติน้องฟรังรู้ว่าอีกสิบปีน้องฟรังจะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม คำถามคือน้องฟรังจะอยู่เฉยๆรอวันนั้น หรือจะเริ่มหาวิธีการดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ถามว่าแล้วถ้าเรารู้เรารู้ได้ยังไง รู้จากการตรวจยีน รู้จากการตรวจพันธุกรรม อีกไม่นานโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพจะเป็นแหล่งหนึ่ง ซึ่งสามารถตรวจพันธุกรรมของทุกท่านได้ว่าใครบ้างจะเป็นโรคอะไรในอีกสิบปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า แล้วเริ่มรักษา เริ่มดูแล เริ่มป้องกันตั้งแต่วันนี้
หกสิบทำไม่ได้
ค่ะ โอ
โอ้ย้ อกหักดังเปาะเลยต้องกลับบ้านเหรอเนี่ย ก็ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่ามาตรวจก่อนแล้วกันว่ามันเป็นอะไรบ้าง
ค่ะ
คุณหมอก็ดูแล้วว่ามีเอียง มีกระจก โอ้ยมีทุกอย่าง บอกคุณหมอขาที่ดูดูไปหนูเดาๆทั้งนั้นน่ะ เล่นละครไปหนูใส่แว่นหนูก็ท่องบทไป
อืม
แต่ที่หนูเล่นหนูเดาเอา คุณหมอก็บอกว่า สี่สิบเนี่ยหกสิบเนี่ยเลเซอร์ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเลนส์ตาอย่างเดียว
ค่ะ โอ้โฮ
พระเจ้าเป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับเรา หนึ่งสองสามสี่ห้า ฉันจะบอดไหมเนี่ย แต่คุณหมอเก่งนะฉันดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก เอาละหมอเนี่ยแหละ ฉันจิ้มไปเลย คุณหมอคะหนูอยากจะทำ เดี๋ยวคุณหมอดูเลนส์ก่อนนะว่ามีไหม คุณหมอบอกถ้าไม่มีก็ต้องสั่งมาจากเมืองนอก
นี่คือครบมากๆอะไรเงี้ยอย่างที่อาจารย์บอกว่านอกจากจะเป็นแค่นอกจากจะเป็นแบบเฉพาะทางตาแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถเรียนลึกลงไปกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นแบบลึกในลึกอะไรเงี้ยก็เลยมั่นใจแน่นอนว่าถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาสายตาแล้วมาที่นี่อ่ะคือจะได้รักษากับคุณหมอที่เฉพาะทางในด้านนั้นๆจริงๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็หมอก็เป็นส่วนสำคัญมากๆเนาะในการรักษาอะไรเงี้ยค่ะก็ชอบชอบที่นี่มากๆเลยค่ะทั้งในทุกๆด้านการบริการด้วยแล้วก็ทีมแพทย์แล้วก็เทคโนโลยี
อืม โอ้โฮ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเสียงที่แสดงความเชื่อมั่นนะคะ จากในมุมมองของคุณหมอเองเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องฟรังด้วยนะคะ มาอีกหนึ่งท่านค่ะ
มองไม่ชัดอะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรตอนเด็กๆแบบเด็กมากเลยครับก็สุดท้ายก็เลยต้องใส่แว่นแล้วก็ใส่คอนแทคมาตลอด
อืม
จนเราก็แบบเหนื่อยมากการแบบใส่คอนแทคแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยไงครับเวลาที่เราแสดงออกทางสายตามันแบบมันแสบมากเราต้องร้องไห้หรือว่าอะไรเงี้ยมันทรมานมากครับ
อ่า ค่ะ
แต่ว่าเราก็เลยแบบหาที่ที่จะทำเลสิกก็หาเยอะมากจนได้มาเจอกับคุณหมออนันต์ แล้วเราก็เข้ามาหาครับคุณหมอว่าทำเลสิกไม่ได้
อืม
เพราะว่ากระจกตาบางแล้วก็ก็สั้นเยอะมากมีทั้งสั้นทั้งเอียงสั้นแบบแปดร้อยอะไรเงี้ยครับ
เหรอ โอ้โฮ ค่ะ
สั้นเยอะมากแล้วก็เอียงด้วย
อืม
ก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้เลนส์เสริม ไอ ซี แอล
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ตอนแรกก็กลัวเพราะเพราะจะต้องแบบมีการผ่าตัดครับเพราะขึ้นชื่อว่าผ่าตัดแล้วเป็นตาอีกอะเรากลัวมากเคยแบบแอบไป search ดูใน YouTube เนี่ยครับแล้วแบบเป็นภาพเลยอะเป็นภาพการผ่าตัด <laughs> เราก็เลยกลัวแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่ามันต้องมี step หนึ่งสองสามสี่นะครับทำให้เราแบบอุ่นใจแล้วก็
อืม
แล้วก็กล้าที่จะทำครับแล้วพอได้มาทำจริงแบบมันดีมากมันดีมากแล้วก็ไม่เจ็บอะครับจากที่เราแบบกลัวไปซะทุกอย่างเลยมันไม่เจ็บเลยโหแบบ happy มากหลังทำครับ
คือจริงๆพอเวลาพูดถึงเรื่อง
ครับโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพเนี่ยเกิดจากการที่นะครับเดิมทีเนี่ยเราเปิดคลินิกที่ชื่อว่า Laser Vision นะครับมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับเราค้นพบว่ามีคนไข้จำนวนมากที่ไม่ได้เป็นแค่โรคของสายตา แต่มีโรคอื่น ซึ่งต้องการแพทย์เฉพาะทาง ต้องการเครื่องไม้เครื่องมือ ต้องการเทคโนโลยีนะครับเราก็เลยนะครับคิดที่จะนะครับรวมกับแพทย์หลาย ๆ ท่านนะครับแพทย์เฉพาะทางอาจารย์แพทย์รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับมาเปิดเป็นโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพเพื่อให้การดูแลเนี่ยครอบคลุมในทุก ๆ โรคที่เกี่ยวกับทางด้านตานะครับก็เลยเกิดเป็นโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพในวันนี้ครับ
แล้วมันจะมีอะไรที่เป็นพิเศษหรือว่าโดดเด่นกว่ากว่าเดิมยังไงอะคะ
แน่นอนครับเดิมทีเราเป็นโรงพยาบาลที่รักษาเฉพาะสายตานะครับมีเรื่องของเลสิกเป็นหลักนะครับอาจจะมีการใส่เลนส์เสริมบ้างแต่ในที่ใหม่นี้เรามีทุกโรคเรียกว่าโรคอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตาเรารักษาได้หมดเรียกว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนถึงอายุมากๆนะครับในวัยชราเลยก็ที่มีโรคทั้งหลายแหล่เราสามารถดูแลได้หมดเราสามารถรักษาได้หมดเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมีเทคโนโลยีมีห้องผ่าตัดมีอาจารย์แพทย์มีบุคลากรครบถ้วนครับ
เห็นว่ามีเรื่องของ เอ ไอ กับเข้ามาช่วยด้วยนี่เป็นครั้งใหม่ครั้งแรกเลยปะคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันมีการพัฒนาของมันไปเรื่อยๆหลายๆหลายๆหลายๆทางการแพทย์เฉพาะทางหลายๆด้านเนี่ยก็จะมีเครื่องมือทางด้าน เอ ไอ มีทางด้านปัญญาประดิษฐ์นะครับที่เอาเข้ามาช่วยทางด้านจักษุวิทยาก็เป็นด้านหนึ่งซึ่งเนื่องจากเราเป็นโรงพยาบาลที่เพิ่งเปิดใหม่เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใหม่ๆพวกนี้ที่มีทางด้านของ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์มาช่วยทุกด้านเลยตั้งแต่การตรวจการวินิจฉัยการรักษาการผ่าตัดในทุกๆด้านอย่างครอบคลุมเลยครับ
อืมซึ่งมันจะทำให้คนไข้ของเรานี่คือ ได้ได้ประสิทธิภาพในการรักษาที่มากขึ้นกว่าเดิม
อ่ะแน่นอนครับในในเรื่องของความแม่นยำในเรื่องของประสิทธิภาพ ในเรื่องของการช่วยเหลือในโลกที่มันซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยตัวปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาทำให้ความแม่นยำเนี่ยทำให้แพทย์เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็แม่นยำมากขึ้น แล้วผลสุดท้ายเนี่ยเป็นประโยชน์ที่ตกกับคนไข้ครับ
เห็นคุณหมอตั้งเป้าหรือคาดหวังที่จะยกระดับโรงพยาบาลขึ้นสู่การเป็นแบบของ เอส อี เอ
ครับ คืออย่างนี้ครับ ในในโรงพยาบาลเราเนี่ยเราคิดว่าจริง ๆ แล้วโรงพยาบาลในยุคใหม่เนี่ยภาพที่เราอยากให้เห็นเนี่ยเราอยากเห็นภาพโรงพยาบาลเป็นยังไง เราอยากได้เป็นโรงพยาบาลที่มีเป็นในเรื่องของ Smart Hospital เป็นในเรื่องของการใช้ดิจิทัลนะครับ เป็นในเรื่องของการที่เป็น paperless เป็นในเรื่องของในเรื่องของการเป็นโรงพยาบาลที่รักสภาวะแวดล้อมเป็นเรื่องของ อี เอส จี นะครับ เราไปในทิศทางนั้นครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งกับตัวโรงพยาบาลและกับตัวคนไข้กับประเทศชาติของเราด้วยครับ
อยากให้ตัวแทน พี่แอลก็ได้นะคะ พูดถึงประสบการณ์ที่เราได้มารักษาพยาบาลความประทับใจหรือว่าเออมันโดดเด่นแตกต่างยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะที่มีปัญหามาจริงๆแล้วก็คือ ทั้งเอียงทั้งเป็นต้อกระจกนะคะ แล้วก็เวลามองอะไรเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยคือมัวใช้มั่วเอา ใช้เดาเอาไม่ว่าทำอะไร จะอ่านบทหรือจะอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเราเดา แต่ชีวิตเรามันต้องดำเนินอีกต่อไปอีกไกลเราก็มีความรู้สึกว่าเราไป laser vision แล้วกัน เราดูจากคุณหมอแล้วเอานะคุณหมออนันต์นี่แหละ ไป laser vision ก็ไปศึกษาปรากฏว่า ต้องรอเพราะว่าคุณแม่ทำเลสิกไว้ได้แล้ว มันอายุเลยเขาทำกันสี่สิบคุณหมอบอกคุณแม่หกสิบ ต้องรออีกนิดนึงนะคะเลนมาเนี่ยประมาณ สามถึงหก เดือน สงสัยจะมีความหวังไหมหนึ่งเดือนก็แล้วสองเดือนก็แล้ว หมดแน่ๆเลยสามวันคุณหมอบอกสามเดือนมาแล้วค่ะมาทำเลยโอ้ใจพองเลยแล้วก็มาเปลี่ยน ตอนตกใจก็คือใส่ เอ่อขยายม่านตานะคะ แล้วก็ หยอดให้ยาชา ตึกตักตึกตักเต้นตลอดเวลาเลยเอาหน้าเป็นตายเป็นยังไงรู้กัน ก็เข้าเลยคุณหมอก็ถ่างทีละข้าง เจาะตอนเจาะตอนแรกเราเห็นแสง พอเจาะลงไปมันมืดสนิทอ่ะ พออีกทีนึงเห็นอีกแล้ว ทั้งสองข้างพอเปิดออกมาแล้ว happy มีความสุขค่ะ
ในตัวแทนคนรุ่นใหม่นะเรียกว่ายุคนี้เนาะอายุ
หมอฟังครับ
ค่ะ
น้อยลงสายตาก็บางคนก็อาจจะแบบ มีปัญหาด้วย
ใช่
ใช่ฟังก็เองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่สายตาสั้นมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยซึ่งฟังว่าปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาของเด็กเกือบทุกคนหนูว่าเกินครึ่งในห้องอะใส่แว่นแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวฟังเองก็อยากจะแบบสายตาแบบเห็นชัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งพอถึงวัยอะไรเงี้ยค่ะฟังก็มองหาโรงพยาบาลหาคลินิกที่ ฟังจะมั่นใจในการที่ว่าเอออยากจะทำเลสิกสักครั้งในชีวิตอ่ะก็เลยจะต้องหาดีๆค่ะซึ่งฟังก็มาเจอคุณหมออนันต์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมั่นใจเพราะว่าอาจารย์อะมีประสบการณ์เยอะมากๆแล้วก็คลินิกอะไรตอนนั้นยังเป็น Laser Vision อยู่นะคะก็ยังแบบก็ทันสมัยมีเทคโนโลยีมีห้องผ่าตัดที่ดูพร้อมที่เราเนี่ยกล้าที่จะไปผ่าไปแบบไปทำเลสิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจใช่แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยค่ะ
กล้าเสี่ยง
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มฮะเป็นไงบ้างฮะเทคโนโลยีที่เรียกว่าครบครันอย่างมาก
ครับ คือก้าวมาหาหมออนันต์แล้วก็รู้ว่าตัวเองทำเลสิกไม่ได้ ก็เลยจะต้องมีอีกวิธีหนึ่งคือการใส่เลนส์เสริม ไอ ซี แอล ครับ
อืม
ก็เป็นการผ่าตัดที่ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็กลัวมากๆครับ แต่ว่าคุณหมอก็คือบอก step ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็คือชัดเจนมาก แล้วก็เรารู้ว่าทำแล้วอ่ะมันจะดียังไงนะครับ แล้วพอได้ทำจริงแล้วมันมันดีมาก เรารู้สึกแบบโลกสดใสได้กลับมาเห็นแบบอ่านป้ายป้ายบอกทางชัด แล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ happy มากๆครับ แล้วก็ที่สำคัญคือความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง แล้วก็ที่นี่คือมั่นใจได้เลยครับ
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากโรงพยาบาลนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับก็โรงโรงพยาบาลจักษุกรุงเทพนะครับเป็นโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นมาจากความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับที่จะเป็นโรงพยาบาลที่มีความเฉพาะทางมีเทคโนโลยีชั้นสูงมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีบุคลากรที่จะเอาสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้บนโลกนี้มาดูแลประชาชนคนไทยชาวกรุงเทพรวมถึงคนจากนานาประเทศแล้วก็เป็นที่น่าภูมิใจของประเทศของเราครับขอบคุณครับ
โอเคนะขอบคุณมากค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ